โล แต่สมัยเป็นคนว่าซั่นว่า ขอโอกาสครูบาอาจารย์เนาะ แล้วก็แม่ชีแล้วก็ญาติโยมเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์ เมื่อวานนี้ก็จะมีคนสมหวังแล้วก็ผิดหวัง เพราะเป็นวันที่16 <laughs> ฮะ คนเราเนี่ยถ้าไปเชื่อความคิดถ้ามันคิดถูกเนี่ย เดือนหนึ่งคิดถูกแค่2 ครั้งก็เป็นเศรษฐีได้แล้วเนาะ <laughs> แต่เพราะมันคิดผิดเนี่ยนะมันถึง <laughs> เห็นไหมคิดเป็นล้านครั้งนะก็คิดไม่ค่อยถูกนะ ถ้าคิดถูกเดือนหนึ่งนะคิด ก็จะเป็นเศรษฐีได้นะ เพราะฉะนั้นความคิดนี่แหละเนาะ ถึงเป็นบ่อกเกิดแห่งความไม่แน่นอนนะเรียกว่าอนิจจังอะเนาะ คิดนั่นคิดนี่ไปเนาะ ส่วนมากจะรู้จักคนอื่นดีกว่าตนนะคือเป็นผู้ลืมตน เป็นผู้ไม่มีสติรู้สึกตนอยู่เนาะ ผู้มีสติรู้สึกตัวอยู่คือผู้ไม่มีตัวผู้ทำลายตัว ถ้าผู้ใดขาดสตินะ ที่รู้ไม่ทันตัวเองนะมันก็จะออกไปข้างนอกก็จะเป็นอัตตาเป็นตัวเป็นตนขึ้นมานะเพราะฉะนั้นนะ มันก็จะไปรู้จักคนอื่นนะไปรู้จักคนอื่น เที่ยวไปนะสารพัดเนาะ นะ เพราะฉะนั้นการรู้สึกตัวนะ นั่นแหละ คือผู้ทำลายตัวทำลายอัตตาตัวเอง ส่วนมากจะรู้จักคนอื่นทำเป็นรู้จักเขามากกว่าตัวเขาด้วยซ้ำไปเนาะ นั่งอยู่บ้านตัวเองนั่งอยู่ที่นั่นก็คิดไปว่ารู้จักคนนั้น คนนั้นดีคนนี้ชั่ว เงินเดือนก็ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้น การรู้สึกตัวเนี่ยการอยู่กับตัวอยู่กับปัจจุบันเนี่ยนะ นั่นแหละผู้เจริญผู้ประเสริฐเนาะ ผู้ที่จะไม่เสื่อมนะ เนี่ยภาวนามันก็มีแค่นี้นะ เพราะฉะนั้นการบ่มเพาะ สติเจริญสตินะนั่นแหละ นะ ก็คือเป็นหนทางแห่งพุทธะ ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะพุทธศาสตร์ ไสยะแปลว่าหลับไสยศาสตร์แปลว่าศาสตร์ของผู้หลับ พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ของผู้ตื่นเนาะ พระพุทธเจ้าเนาะสอนให้เรามีสติสอนให้เรารู้สึกตัว สอนให้เรารู้ทันตัวเองให้ขัดใจตัวเองให้ฝืนใจตัวเองให้อบรมตนอบรมจิต อบรมใจตัวเองไม่ให้ไปอบรมคนอื่นเนาะ ทั้งอบทั้งลมมันนะ อะไรจะไปสู้ตนเตือนตนนะ ไม่ใช่ไปเตือนแต่คนอื่นเตือนตัวเองมั่งเนาะ ทุกวันนี้ไม่รู้แสวงหาอะไรกันมาบ้าง เมื่อวานก็มีคณะหนึ่งมาจากมุกดาหาร อายุก็มาก60 กว่า 70แล้ว หลวงตาก็เลยว่าโอ้ เป็นยังไง ถามสารทุกข์สุขดิบ เขาบอกโอ้หาเงินมาเนี่ยตั้งแต่เล็ก จนอายุ70แล้ว ยังหาไม่เจอเลย มันจะไปเจอได้ยังไงเนาะ หาปลาก็ใช้ไปอย่างเงี้ย ที่เหลือก็คือหนี้ ขนาดหามากขนาดนั้นยังเป็นหนี้อยู่ เห็นไหม เพราะ พระพุทธเจ้าว่ากรรมโมนาวัตติโลโกมนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรม อยากได้ไม่ได้หมายความว่าต้องได้ สิ่งไหนที่ตัวเองไม่ได้ทำไว้มันก็หาไม่เจอหรอก มันก็ไม่ได้รับผลหรอก มันไม่มีอะไรบังเอิญในโลก แม้แต่ความมีความเป็น สูงต่ำดำขาวแม้จะเกิดโลกเนี่ยล้วนเกิดจากกรรมนั้นที่เราทำไว้ทั้งนั้น นะ แม้แต่ปัจจัยหรือทรัพย์สมบัติต่างๆล้วนมาจากผล ส่งผลจากอดีตทั้งนั้น นะ หรือว่าเรียกว่าชาติอดีตทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นนะ คนที่ไม่รู้จักอะไรก็จะตีโพยตีพายน้อยอกน้อยใจก็จะทำร้ายความคิดนี่ทำร้ายตัวเอง ว่าตัวเองเกิดมาทำไมเนาะนะ ถึงไม่มีบุญวาสนาว่างั้น นั่นแหละนั่น ทำเอาขึ้นได้เจริญเอาขึ้นได้สร้างเหตุขึ้นได้ นะเหตุปัจจโยเนาะ ทุกอย่างเกิดจากเหตุ เหตุในที่นี้ไม่ใช่เหตุผลที่ไปคิด เหตุที่นี่หมายถึงเหตุของการกระทำหรือเรียกว่ากรรม สร้างเหตุหมายถึงสร้างเหตุก็หมายถึงการกระทำที่ลงมือทำดีดี ผู้ใดให้ทานก็จะเป็นที่รักของสัตว์และเทวดาทั้งหลายและมนุษย์เห็นไหมก็จะเป็น มนุษย์สมบัติเห็นไหม บุคคลใดที่รู้จัก เป็นผู้ให้เห็นไหม ไม่ว่าให้อะไรก็ตามเนาะ นะให้ทรัพย์สินเงินทองให้จิตให้ใจคนอื่นเนาะ ทำให้คนอื่นมีความสุข นะ นั่นแหละตัวเองก็จะมีความสุขไปด้วย เนาะ และจิตใจของผู้ให้ผู้ให้ย่อมเหนือกว่าผู้รับฉันใดนะ เห็นไหม ทุกวันนี้ผู้ให้มันมีน้อยคนรับมันเยอะมันไม่สมดุลกัน เห็นไหม คนเราไม่อยากเป็นผู้รับ ก็เลยเป็นคนที่ยากจนเยอะมากมาย ผู้ให้ก็เลยเป็นคนร่ำรวยร่ำรวย ในจิตในใจตัวเองนะ เห็นไหม ความเสียสละความทานความสละออกนั่นแหละ ที่ว่าพระพุทธเจ้าว่าผู้ใดอยากรวยก็ให้ทานผู้ใดอยากสวยให้รักษาศีลผู้ใดอยากพ้นทุกข์ให้ภาวนา ทานศีลภาวนาทำให้ครบองค์ประกอบ ไม่ใช่ไปเที่ยวขอไปเที่ยวแสวงหามีแต่ความอยากได้เนาะ ถ้าไม่ใช่สมบัติของตนจ้างก็ไม่ได้นะ จำไว้ คนโบราณเพิ่นว่า นะ ดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ดเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดดวงซวยไปเก็บเฮ็ดเพิ่นเหยียบขี่บัดนี้ ฮะ เห็นบ่ เฝ้าไปซะแล้วเนาะบางนึงปวดขี่เฝ้าไปมันไปพ่อเฮ็ดซ้ำ ฮะ เก็บเฮ็ดแล้วมันขี่ไปพร้อมมัน หมอนึงกับเฝ้าไปเศร้าคนต้องไปพ่อมองเฮ็ดไว้นะมันเก็บไปหมดเป็นขี่ไป ก็เลยเหยียบขี่ซะเนี่ย นะ มีนิทานคนอีสานเพิ่นว่า สิได้เป็น พญาเพิ่นปวดท้องขี่สิได้เป็นเศรษฐีเพิ่นปวดท้องเงี้ยวเพิ่นว่า นะเห็นบ่ การบ่ได้สร้างเหตุสร้างปัจจัยไว้ มันก็ไม่เกิดนะมันก็ไม่เกิด นะ มันก็ไม่มีไม่เป็นนะแม้แต่กรรมนะ เหมือนการเกิดแก่เจ็บตายเป็นโรคอะไรต่างๆนี่ล้วนเกิดจากเหตุของกรรมทั้งสิ้นนะ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์อย่างหลวงตาเนี่ยเนาะก็พูดอยู่ตลอดก่อนฉันข้าวเนี่ย ที่พูดเนี่ยพูดให้กำลังใจพูดให้แง่คิดนะ ให้พวกเราได้มองเห็นโทษเห็นภัยนะของจิตของใจตนเองนะเนาะ อะไรก็เกิดที่ใจทุกข์ก็เกิดที่ใจสุขก็เกิดที่ใจ ถ้าจะดับเหตุก็ดับที่ใจนี่เองเนาะ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเนาะ จงเฝ้าฝึกใจตัวเองนะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์หลวงตาก็จะไปบิณฑบาตที่ อำเภอโขงเจียมนะพรุ่งนี้ครบรอบอีกแล้วโขงเจียมเนาะ ทางในอำเภอโขงเจียมก็ รองผู้ว่าด้วยนะ พรุ่งนี้ จะมาใส่บาตรไอ้ปุ๋ยหมักมาป่ะปุ๋ยหมัก <laughs> ไอ้ปุ๋ยหมัก <laughs> สูตร16 16 16 <laughs> เลขา นุการเลขานุการของ นายกอบจเนาะ ปุ๋ย วันนี้ ญาติเก่านะบ้านเกิดบ้านไม่ใช่บ้านเกิดหรอกบ้านอยู่ปัจจุบันของหลวงตานะ บ้านปากช่องตำบลคลดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด เขาจะเดินทางมารับมอบ รถสองแถวเพื่อจะไป ทางผอ.โรงเรียนก็ขอมาไม่มีรถสักคันเลยเนาะ ก็ว่าไม่มีงบประมาณก็เลยได้ยินข่าวว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่ มอบรถก็อยากมาถามดูหลวงตาก็บอกไม่รู้กูจะเอามาจากไหน ฮะ เพราะว่าแจกนี่แหละมันถึงไม่มีถ้าไม่คนมีเขาก็ไม่แจกอะเนาะ <laughs> แต่ก็ยังพอมีอยู่เนาะก็เลยว่ายังไงยังไงก็อยากไม่อยากให้ผิดหวัง ก็เลยเอา แต่มันเป็นรถมือสองเนาะหลวงตาบอกเงี้ย ไม่เกิน200,000 บาทเนาะ ก็จะมารับมอบกันวันนี้เนาะ บ้านไอ้น็อตนะ อำเภอโพนทองนะ <laughs> มาไกลเลยนะ <laughs> ฮะ กันน้ำท่วมที่จริงเขาออกมาตั้งแต่ตี 4แล้วแต่น้ำท่วมโพนทองยังไม่ออกจากโพนทองเลย ฮะกำลังหาทางออกว่างั้น กูก็เลยบอกว่าถ้ามึงไม่มีทางออกก็ไปออกทางเข้า ฮะ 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 ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับบุญทุกบุญเนาะ พวกใส่บาตรออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ หลวงตาก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยธรรมเนาะ แล้วก็ขอ อนุโมทนาสาธุการกับเอกชัยศรีวิชัยเนาะที่จะร้องเพลง ให้หลวงตาแล้วก็ ชูศรีเชิญยิ้มนะชูศรีชูศรี ชูศรี ชูศรีไง โอ้มันคนอีสานต้องคนเล่าออกแต่เล่าอ่ะนะ กูบอกแล้วไม่ให้กลไม่ให้กลล่อง แล้วมันจะโปด โอ้ยก็จะเฝ้าหัวอะไรเนาะสู่ก็ได้ เนาะ อุกะเว้าเนาะสู้สีเส้นยิ้มมาสั่น ที่ร้องเพลง ให้หลวงตาเนาะ แล้วก็เอกชัย ก็โอ้นะ หลวงตาก็เป็น FC เป็นแฟนคลับเขาอยู่เด้ ตั้งแต่ก่อนฟังแต่เพลงเอกชัยนะ โดยเฉพาะเพลงหมากัดเนี่ยมากขนาดกับพี่มีแต่ให้นะ เอกชัยเนาะ เพลงหมากัดแล้วก็พี่มีแต่ให้นะเอกชัยศรีวิชัย คนอำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเฉพาะเพื่อนเก่าหลวงตาก็อยู่ท่าศาลาเนาะ ถ้าได้ยินเนี่ยชื่อไอ้แดงตายยังไม่รู้ ยืมตังกูไปยังไม่ให้เลยเนี่ย 20 กว่าปีแล้ว ไอ้แดงไอ้แดงเนาะ เป็นเภสัชเหมือนกันนะได้ยินว่า มีร้านขายยาอยู่หนองแขมเลย กูทวงหนี้แล้ว แล้วก็อี แมวอีกคนหนึ่ง อีแมวก็เป็นหนี้กูอยู่นะเว้ยอยู่ตลาดสายไหมอะนะเจ้าแม่สายไหมเดี๋ยวกูจะไปตามเจอมึงเลย20 กว่าปีแล้วยังไม่ใช้หนี้กูสักบาทเลยนะ เยอะมากเลยนะหลวงตาเนี่ยเนาะ คือ อันนี้พูดเล่นให้ก็ให้ไปเลยเนาะ ถ้ามีก็ให้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ หลวงตาไม่เคยทวงเงินใครเนาะก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เยอะมากเลยนะสารคามเอ่ย มุกดาหารเอ่ยอุบลก็มีเยอะ กาฬสินธุ์ยิ่งเยอะเลยร้อยเอ็ดเนาะ มีคนสมัยก่อนเอาบ้านไปจำนองก็มี บ้านหลังเดียวจำนองสองหนก็มี โดนมาเยอะ นะแต่ก็ยังไม่เข็ดนะเท่าทุกวันนี้ก็ยังไม่เข็ดไม่มีการเข็ดการให้การทานของหลวงตาไม่มีประมาณจริงๆเนาะ เชื่อใจตัวเองได้เลยเนาะ ตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง คิปะเมวะชมิจันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภะลังสาธุ